สวยจังเลย บรรยากาศท้องทุ่งบ้านนา นะคะ อยู่ตรงข้ามนะก็เป็นร้านกาแฟบางแสนสุขนะคะ เป็นร้านอาหารแล้วก็สะอาดได้ยัง สะอาดได้ยัง สะอาดยังโรงพยาบาลน่ะสะอาดยัง ฮะ ใช่ โอ้ยทุกคนดูปากกระจับนี่ ปากกระจับทำโดยคุณแม่ฝ้ายนะคะคุณแม่กอ โอ้พนักงานทำความสะอาดคนใหม่ที่โรงพยาบาลนะคะนี่ โอ้ย ไปเร็ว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  มันเป็นยังไง
กระชากแมสขาดนะ
มันอยู่ประกันกันข้างนอกมันก็ลืมมือ
ใช่ นี่มารับหลานกลับบ้านแล้วนะคะขอบคุณสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว วันนี้น้องคุณมาทำอะไร มารับน้องใช่เปล่า ใช่เปล่าครับมารับน้องเช้ากลับบ้านนะ โอ้ย น้องคุณ จะไปซ้อมน้องที่นู่นไม่ได้นะมา มา มาเร็วเออมาหาแม่ดิ ไม่ได้หรอกโตขึ้นจะเป็นหมอป่ะเนี่ยอย่าจับตัวเขานะ สำรวจโรงพยาบาลแล้วสำรวจห้อง
อยู่บ้านมาเข้าทุกห้องเลยนะ ที่เปิดไว้
อ่ะแม่กับลูกอย่าจับ
ถังเราด้วยใช่ไหม
อย่าจับ
ใช่ถังเราไหม
อย่าจับ
ด้วยถังเรา
ยายยกมาไม่ไหวแล้ว
อย่าจับมาใส่สายน้ำเกลือให้แม่หน่อยเอ
แค่นี้ก็ยก หลังยอกแล้ว
อนี่นี่ นี่โอ้โหใส่สายน้ำเกลือให้ยาย
ต่อขึ้นมาหลังยอกเลยเห็นไหม
ให้แม่ด้วย น้องคุณ ดูน้องอุ้ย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  ตอนนี้พามาสงบสติอารมณ์อยู่ไป ไปตามเขาไปนู่น นู่นน่ะชอบทำความสะอาดน่ะนู่นน่ะเร็ว โอ้พนักงานทำความสะอาดคนใหม่ที่โรงพยาบาลนะคะนี่ โอ้ย ไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ไปเร็วเร็วเร็ว พนักงานทำความสะอาดเร็วเข้าอย่านั่งดิเว้ยเฮ้ย มาเร็ว น้องคุณ มา สะอาดได้ยัง สะอาดได้ยัง สะอาดยังโรงพยาบาลน่ะสะอาดยัง ฮะ ใช่ นี่ค่ะโรงพยาบาล พนัสนิคมนะคะอันนี้เป็นตึกเก่าเนาะ แต่เราเป็นเด็กน้อยเขาทำใหม่
เปิดแล้วใช่ไหมแม่ตอนลงมา
น้องคุณ เปิดแล้วน้องคุณ
ไม่
ไม่อร่อยค่ะ
ไม่มีขนมอย่างอื่นแล้วที่ไม่ใช่ข้าว
กวาดกวาดเออโรงพยาบาลเหนื่อยแล้ว เติมพลังหน่อย
ไม่มีไปซื้ออะไร
เออกวาดโรงพยาบาลเหนื่อยแล้วมันเติมพลังอืม
พี่เดียวขนมน้อยเหรอ
มันเป็นเด็กแบบนี้แหละ แอร์แอร์โรงพยาบาลก็ไม่เย็นนะเนี่ย
บอกเอาเจ็บคอ
อืม อันนี้เป็นพนักงานทำความสะอาดแล้วก็เป็นเป็นบุรุษพยาบาลด้วยนะคะ เตรียมใส่น้ำเกลือใส่ให้แม่กันใส่ให้แม่นะคะอ๋อเข็นไปค่ะโอ้โห เข็นไปแล้วค่ะเข็นไป
เดี๋ยวมันจะไปเคาะโทรทัศน์เขาหนิโก้
เข็นไปแล้วค่ะใส่ใส่ใส่น้ำเกลือให้แม่หน่อยเร็ว เร็วน้องคุณ ใส่ใส่น้ำเกลือให้แม่หน่อยเร็ว เร็ว ขยันจริงๆวันหนึ่งรับหลายจ็อบมาก <laughs> วันหนึ่งรับหลายจ็อบมาก
ตาตาเนี่ยมีสีเลือดด้วยนะ
ไหน
สองข้างเลย
ไปดูดิ ใส่ซื้อผ้าทำไมให้แม่เหรอหนูอ่ะเอาไปใส่ให้แม่เลยครับเร็ว ใช่ไหมโอ้ยายยายไม่เอายายไม่เอายายไม่เอาครับโอ้ยสวัสดีพี่ป้านาอันหน่อยครับน้องคุณมารับน้องกลับบ้านแล้ว น้องคุณมารับน้องกลับบ้านแล้วครับ
เดี๋ยวให้คุณอุ้ม
มาถึงก็ซ้อมน้องเลยนะคะ น้องคุณครับเอาไปให้แม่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 ไปแม่แม่ใส่กลับบ้านเร็ว
เสื้อผ้ามีไหมนี่ก็
เออ เอาไป เร็ว
นะ
ตาเอ๋ก่อน เอออย่างนี้มันค่อยอยู่ มันเป็นยังไง
กระชากแมสขาดนะ
มันอยู่ประกันกันข้างนอกมันก็ดื้อเบื่อมันก็ดื้อ
มันชอบ
มันเดินทุกห้องอ่ะ
มันต้องมันอยู่นู่น อ้าวแม่ลูกอ่อนสองโคสองคู่นะ <laughs> ทำไมนะคุณเป็นเด็กหยาบอย่างนี้ฮะ ดับมึนมากไอ้อ้วนอ่ะอ้วนของยายอันนี้นะคะอันนี้กำลังอยู่ในช่วงแบบว่ากำลังต้องการลมแสงแดดนะคะ โอ้ยน้องนิลินน้องนิลินนะทุกคนดิ้งๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยทุกคนดูปากกระจับแล้วปากกระจับทำโดยคุณแม่ฝ้ายนะคะคุณแม่ก
อืม เดี๋ยวโทษค่ะน้องอ่ะมามา
บ โอ้ยโอ้ทุนนะทุนนะ ไป
โอเค
เอาปุกฝี ไปแล้วนะคะเจาะเรือเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว อ่าทุกคนตอนนี้มันไปเสิร์ฟข้าวแล้ว ลูกฉันหลานฉัน มาเร็วน้องพล ไปเร็วขับรถพาน้องกลับบ้านแล้วลูกเร็ว โอ้ยขับรถพาน้องกลับบ้านนะ คุณนะ อันนะอันนะ ขับรถพาน้องกลับบ้านแล้ว เก่งมากเลยเก่งมากเลย ขับรถพาน้องกลับบ้านเลยเหรอโอ้ยน้องอยู่ไหนนะน้องนิลินของน้องคุณอยู่ไหนนะ โอ้ยน้องคุณอยู่ไหนนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยฝนตกก็เปิดที่ปัดน้ำฝนให้น้องด้วยดูที่น่ะโอ้ยเก่งมากเลยอุ้ยน้องคุณขับรถกลับบ้านเลยครับโอ้ บูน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 บู นบุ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 นกลับรถกลับบ้านเลยครับ นี่ค่ะกลับบ้านแล้วตั้งพี่ตั้งน้องเลยดูที่เนี่ยโอ้ยน่าตกขึ้นมากเลยดูที่เนี่ยโอ้ย ดูที่เนี่ยโอ้ยนั่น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 น่ะ พี่กับน้องนะคะ นอนแข่งกันโอ้ย
แม่ไม่ใช่ยายยายยังไม่มาเลย
นี่ฟ้าสวยมากเลย สวยจังเลย บรรยากาศท้องทุ่งบ้านนา นะคะอยู่ตรงข้ามแล้วก็เป็นร้านกาแฟบางแสนสุขนะคะเป็นร้านอาหารแล้วก็ ร้านสเต็ก นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ อันนี้เป็นหลังบ้านนะคะทุกคน สวยงามแต่ สวยงามแต่แต่ ชีวิตยานนะคะ นี่คนหนึ่งก็นอนแบบว่า อลังการงานสร้างนะคะนี่ดูท่านอนประจำตัวของเขานะคะท่านอนท่าโปรดของเขามากเลย นะคะอันนี้พี่ชายครับ อุ้ยอุ้ยน้องชาวว่าร้องเหรอน้องชาวว่าร้องเหรออุ้ยน้องชาวว่าร้องเหรอคะ น้องชาวว่าร้องเหรออุ้ยอุ้ยไอ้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 น้องรินน้องริน น้องรินหนึ่งเลยกินหน่อยหิวแล้วลูกอุ้ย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 หิวแล้ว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 ค่ะ ไอหิวแล้วค่ะ ไอหิวแล้วหลานได้หิวแล้วค่ะ คุณแม่กินข้าวเสร็จหรือยังคะหิวนมแล้วค่ะ หิวนมแล้วค่ะ โอ้ย
อืมห้องแม่เย็น
หิวนมแล้ว